ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สสพรรคส้มเปิดหลักประกันไม่ต้องเป็นทหารเกณฑ์ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับก็มีความพยายามนะครับที่จะนะครับไม่ต้องให้มีการบังคับเกณฑ์ทหารแต่ไม่ใช่ไม่ให้มีทหารนะครับให้มีทหารแต่ไม่บังคับเกณฑ์ทหารก็คือทำให้ทหารเนี่ยเป็นภาคสมัครใจทหารอยากมาเป็นทหารด้วยความสมัครใจไม่ใช่บังคับเกณฑ์นะครับต้องทำความเข้าใจว่าวันนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยนะประเทศชาติต้องมีทหารนะถ้าไม่เกณฑ์ทหารแล้วจะเอาทหารที่ไหนมาก็ต้องบอกว่าไม่ได้บอกว่าไม่ให้มีทหารแต่บอกว่านะครับ เอาทหารที่เป็นภาคสมัครใจซึ่งมันสามารถทำได้อยู่แล้วแต่วันนี้ที่ไม่ต้องการให้ทหารเป็นภาคสมัครใจอ่ะเพราะมีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่หรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องคิดกันเอาเองนะครับเจ็ดกันยายนสองห้าเจ็ดนายเชตวันตือประโคนสสพรรค อดีตสสพรรคก้าวไกลจังหวัดปทุมธานีโพสต์เฟซบุ๊กเรื่องหลักประกันไม่ต้องเป็นทหารเกณฑ์ระบุว่าเข้าสู่เดือนกันยายนของทุกปีจะมีประกาศจากนายอำเภอให้ผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปต้องไปลงชื่อทหารกองเกินภายในสิ้นปีครั้งนี้ก็ถึงคิวของน้องๆที่เกิดในปี สองห้าห้าศูนย์ ลงบัญชีทหารกองเกินกันแล้วรออีกสองปีต้องไปรับหมายเรียกจากนั้นนะครับเดือนเมษายนของปีต่อไปก็ต้องทำการคัดเลือกทหาร ครับถึงนาทีนี้ก็ต้องมาพูดว่าคนที่ไม่อยากเป็นทหารก็ต้องถูกบังคับให้ไปสุ่มจับใบดำใบแดงและมีสิทธิ์เป็นทหารอยู่แล้วตราบใดที่ยังไม่มีการแก้พรบรับราชการทหารพศสองสี่เก้าเจ็ดซึ่งยังไม่มีอะไรเป็นหลักประกันว่าจะไม่มีคนถูกบังคับให้ไปเป็น เพราะมาตราที่เจ็ดระบุว่าชายที่มีนับสัญลักษณ์เป็นไทยนะครับสัญชายที่มีสัญชาติเป็นไทยตามกฎหมายมีหน้าที่รับราชการทหารด้วยตนเองทุกคน ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากจะเป็นทหารแต่ทว่าพอถึงวันตรวจเลือกทหารสิ่งที่ผมทำกับเป็นการนะครับขอสมัครเป็นทหารและด้วยการใช้วุฒิการศึกษายื่นประกอบก็ทำให้เป็นแค่หกเดือน เพราะตอนนั้นคิดว่าแม้จะมีคนสมัครจนเกือบครบและอัตราความเสี่ยงคือในโหลมีหนึ่งร้อยใบนะเป็นใบดำเก้าสิบเก้าใบและใบแดงเพียงหนึ่งใบผมก็ไม่ขอเสี่ยงจับเพราะไม่มีหลักประกันอะไรเลยว่าผมจะไม่โดนใบแดงที่ต้องไปเป็นทหาร และนี่คือสาระสำคัญที่เป็นหลักใหญ่ใจฟาร์มของพรบรับราชการทหารที่พรรคก้าวไกลต้องการที่จะแก้ไขมาตราเก้าของร่างแก้ไขนี้คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นหลักประกันเพราะระบุว่าการรับบุคคลเข้าเป็นทหารกองประจำการให้กระทำการวิธีการสมัครและคัดเลือกจากบุคคลที่ประสงค์จะรับราชการทหารด้วยตนเองเท่านั้นส่วนเรื่องยอดกำลังพลที่กองทัพต้องการซึ่งในช่วงนี้มีการพูดกันมากค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปพัฒนาร่วมกัน ปกตินะครับขอมาเนี่ยปีละประมาณ หนึ่งแสน คน และแผนของกระทรวงกลาโหมก็ มีว่าจะลดครึ่งหนึ่งเหลือเพียงแค่ ห้าหมื่น คน ซึ่งที่ผ่านมามีสมัครราว สามหมื่น คน เหลือความต้องการอีก ห้าหมื่น คนที่ต้องการเป็นทหารนั้น ผมไม่ผมไม่ต้องเรียนรอดอได้ไหมครับพี่ นี่คือเสียงสะท้อนจากวัยรุ่นนะครับที่ผมเคยเจอตอนหาเสียง ใครกล้ารับประกันกับน้องเขาไหมว่าจะไม่ใช่หนึ่งใน สองหมื่น คนนั้น ถ้าไม่แก้พรบรับราชการทหาร ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะไม่ได้บอกว่าไม่ให้เป็นทหาร แต่ทำยังไงให้คนมารับราชการทหารนะมาสมัครเป็นทหารคำถามคือทำไมข้าราชการหน่วยงานอื่นๆ เวลารับสมัครคนแห่ไปสมัคร แต่เวลาเป็นทหารทำไมคนไม่อยากมาสมัครเป็นทหาร นี่คือคำถามที่ทุกคนลองหาคำตอบกันดูครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตฟังครับ